บง
พันธุ์อะไรครับ
ห้วยบง
ไปบง
ห้วยบงระบบผู้จัดการมันปลูกต้นฝนไม่มีระบบน้ำ
ถ่ายยังครับเนี่ย ถ่ายด้วยครับ
อันนี้ปลูกมิถุนาวันที่
ก็ประมาณกลางกลางเดือนนะครับ
กลางเดือนประมาณสิบห้ามิถุนาอ่ะ พี่แมน ไหนไหน
ก็เลยค่ะ
อ่ะ
โอ้โหจำไม่ได้
ได้ได้ได้
ลาก
อ่ะตรงนี้อ่ะ อ่ะช่วยหน่อย
เพชรเพชร
ซูเฟอร์ซูเฟอร์ไม่ต้องคุยครับไม่มีน้ำเอาคนที่ ผู้ติดตาม
เนี่ย เออ
อ่านี่เลยอ่ะ
อันนู้นมันอยู่หัวโลกมันจะ
อ่ะหัวร่อง อันนี้เอากลางร่องเลยเดี๋ยวหาว่า ไปเอาหัวร่องมันก็มีสิเห็นไหม
อ่า
อ่ะงั้นเอาของกลางเลยเอาเพชรลุยเลย อันนี้คือห้วยบง
ไม่ได้เอาเสียมมา
นี่แหละดินเรายังพูดง่าย
เพราะว่าฝนตกครับยังคุยง่ายอยู่ โอเคครับ อ่า
เนี่ยใช้ระบบผู้จัดการมัน
อ่าระบบอันนี้คือห้วยบงนะครับ ห้วยบงอะไรหกสิบหรือแปดสิบ
น่าจะเป็นแปดตัวนี้แปดแปดสิบยอดแดงครับ
แปดสิบยอดแดงอ่าแปดศูนย์ห้วยบงแปดศูนย์อืม
ยอดขาวไม่ยาก
ตอนนี้เริ่มมีโอโอแล้วครับพี่น้องเสียงออกมานะฮะจิ้งจก
ประมาณยี่สิบหัว
โอ้เยอะเกิน
นี่ดกว่ะ
ไม่อยู่อ่ะ
จริง
จิ้งจก
ยี่สิบ
เริ่มทักแล้วครับพี่น้องจิจิเลยครับ
แกอย่าไปนับถึงยี่สิบหัวนะผมไม่เอานะผมจะเอาแค่สิบห้าโอ้
อืมเอาสิบห้าใช่ไหม
เอาหัวละโลก็พอแล้ว
ยี่สิบหัว
ไม่เป็นไรผมไม่ได้
ยี่สิบกว่า
ผมไม่ได้ขับรถวันนี้ผมพูดแล้ว
จริงเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้โม้นะเนี่ย โอ้โห
เห็นแล้วมันอดไม่ได้ ขอดูเนี่ยนะโอ้โห
ยี่สิบสองหัวประมาณ
ยี่สิบกว่าเลยไง
ยี่สิบกว่า
อืม
ดกยี่เลย
ดกด้วยยาวด้วยเนาะ พิมพ์นิยมมันเนี่ย
แต่ห้วยบง
มิถุนากรกฎาสิงหากันยา
โอ้โห
สามเดือนพอดี สามเดือนพอดี
ใช้บงไหม
ใช่
พี่น้องสามเดือนระบบผู้จัดการมัน
ยอดขาวยอดยอดยอดแดงไง
ระบบเทวดาอะไรก็ได้
หกสิบ
อันนี้นับไหมเนี่ย
แปดศูนย์
โอ้โห
แปด เป็นหัวแล้วเนี่ยแปดสิบยอดแดงไง
อ่ะครับวันนี้ขอเป็นกรรมการกลางนับเองก็ได้ครับ
อ่านับเองเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
โอ้ย
ยี่สิบเอ็ดหัว อือหือ แล้วหัวนี้ก็ไม่ใช่ ขี้ๆเลยพี่น้องโอ้โห
เดี๋ยวไปดูยอดขาวก็ได้
โอ้
ยอดขาว
มียอดขาวด้วยนะผู้การ มีอยู่หกล่อง
ขาวพันเดียวกัน
อ่ะ กบก่อนเดี๋ยวเอาพันธุ์อื่นมั่งที่ไม่ใช่พันธุ์อ่า พี เอ็ม
อืม
เดี๋ยวเอะ พี เอ็ม พี เอ็มน่ะเดี๋ยวเรา
น่ะ อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่